จะเข้าไปจริงดิ
เออ คนรู้จักชวนมา แต่ถ้าไม่ชอบก็ กลับก่อนก็ได้นะ แค่อยากพามาเปิดหูเปิดตา
เฮ้ย อุตส่าห์มาถึงนี่แล้วพี่จะกลับทำไมวะ อ๋อลืมไปพี่ตูนน่ะเขาไม่ชอบที่คนเยอะแล้วก็เสียงดัง
แต่ว่าปาร์ตี้อ่ะ มันก็ต้องคนเยอะๆต้องเสียงดังดิวะถึงจะสนุก ถ้าไม่ชอบก็กลับก่อนเลย พี่ขอสนุกนิดนึง
พี่ตูน เดี๋ยวลบเข้าไปกับพี่กี้นะ พี่ตูนโอเคปะเนี่ย ไปกับพี่กี้ กลับไปดีนะพี่
เฮ้ย
เอ้ยไอ้กี้มาไงวะ น้องเหรอ
เออเพิ่งมาใหม่ ชื่อสโลป
กี้ ของใหม่เว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพึ่งเนี่ยวะ น้องไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันตกใจ
รู้เรื่องอะไรเหรอพี่
อยากรู้ก็ต้องลองเว้ย
ไม่เอาไม่เอามึง ไม่อยากให้มันลองอ่ะ น้องมันยังเด็กอยู่เลย
เด็กอะไรพี่ผมโตแล้วนะ เนี่ยอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วมาห้ามอะไรกันวะ ของอะไรพี่
เดี๋ยวพี่สอนเอง ไปดิ